สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป พูดถึงเรื่องการสอบบรรจุนะสอบภาคกสอบข้าราชการ สอบทุกอย่างนะฮะอันนี้เป็นสายมูนะเป็นการสอบและการสายมูนะฮะ ผมก็นำมาพูดเพราะว่า เข้าใกล้ช่วงเทศกาลการสอบนะไม่ว่าจะภาคกข้าราชการท้องถิ่นนะสอบครูผู้ช่วยนะซึ่งกำลังจะมีการสอบในไวๆนี้นะ ประเด็นปัญหาก็คือว่าบางทีเนี่ยเวลาเราจะสอบนะเราจะสอบเราจะสอบแข่งขันสอบบรรจุอะไรพวกนี้ เราก็มักจะนึกถึง สายมูนะ การ อ้อนวอนการไปบวงสรวงการไปไหว้ขอพร เป็น เป็นสิ่งเขาเรียกว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจนะบางทีเราอ่านหนังสือหนักๆเนี่ยบางทีมันก็เกิดความเครียดนะก็ต้องเข้าวัดปฏิบัติธรรมไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะใครว่าดีทำนะทำแล้วสบายใจก็ทำให้เราสอบได้อย่างนี้เป็นต้น แต่สำหรับตัวผมเองเนี่ยอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะฮะเอามาเล่าให้ฟังนะว่าสมัยตอนผมสอบบรรจุข้าราชการเนี่ยนะผมมูขนาดไหนนะก็ต้องบอกอย่างนี้นะว่าตอนสอบราชการเนี่ยเราจะต้องรู้ดวงชะตาเราด้วยว่าเรามีเกณฑ์สอบได้หรือไม่นะ ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยนะฮะอันนี้ไม่ได้อวดนะแต่เป็นสิ่งที่ยืนยันนะเป็นหลักฐานว่าเฮ้ย ตอนที่ผมสอบหรือผมสอบได้เนี่ยผมไม่ได้เอามาโม้นะเออผมมีหลักฐานว่าผมสอบได้จริงๆนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการหลังจากนั้นแต่เรามาดูหลักฐานก่อนนะก็จริงๆเนี่ยสมัยตอนผมสอบนะฮะภาคกสมัยนั้นเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม นะสมัย ห้าสาม นี่ก็ผ่านมา สิบสาม ปีแล้วนะ ก็จริงๆตอนนั้นเนี่ยผมมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งอันนี้เนี่ยนะผมเอาหนังสือเล่มนี้ให้กับเพื่อนๆร่วมงานที่เป็นลูกจ้างนะเป็นลูกจ้าง แล้วเขายังสอบภาคกไม่ได้ผมก็ไปเหมามาจาก ซี เอ็ด สมัยนั้นนะสมัยนั้นเนี่ยมันมีแค่ภาคกคณิตศาสตร์และตรรกศาสตร์แล้วก็ภาษาไทยผมก็เหมามาประมาณห้าสิบกว่าเล่มมั้งปรากฏว่าไอ้ห้าสิบเล่มนั้นน่ะทำให้คนสอบภาคกผ่านกันเยอะมากนะแล้วมันก็ถูกส่งต่อไปตอนนี้หนังสือเล่มนี้มันหาไม่เจอแล้วปัจจุบันมันเปลี่ยนหลักสูตรแล้วมันใช้ไม่ได้แล้วนะมันใช้ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้เกิดประโยชน์สำหรับหนังสือเล่มนี้ในปัจจุบันนะ อ่า ตอนที่ผมนะฮะใช้ดวงตัวเองเนี่ยไม่ได้ใช้ดวงเฉพาะเพียงสอบนะขนาดเกณฑ์ทหารนะฮะ ผมก็ยังไปขอสมเด็จพระนเรศวรเลยนะบางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยไปขอ อ่าใบดำจากสมเด็จพระนเรศวรเนี่ย เฮ้ยคุณแน่มากเลยนะ คือผมเคยเล่าให้ผู้ใหญ่ฟังอย่างนี้นะว่าตอนผมไปขอใบดำใบแดงกับสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยบางคนก็ว่าผมนะว่าผมเนี่ยบ้าหรือเปล่าไปขออ่าทหารใบดำกับสมเด็จพระนเรศวรผมก็บอกผมไม่ได้บ้าผมก็ไปนั่งคุยกับท่านเนี่ยเหมือนคุยกับคุณนี่แหละก็คือคุยเป็นเสียงเนี่ย แล้วก็บอกท่านว่านะว่าข้าพุทธเจ้าในชื่อนามสกุลอะไรนะเรียนจบที่ไหนมานะสำเร็จการศึกษาอะไรบ้างนะรายงานให้ท่านฟังหมดเลยก็เหมือนคุยกันนี่แหละ เผอิญวันนั้นเนี่ยที่ศาลสมเด็จพระนเรศวรที่พระราชวังจันทร์เนี่ยไม่มีใครเลยนะมีผมนั่งอยู่คนเดียวผมก็เลยพูดเสียงดังได้ ผมก็ บอกท่านว่าเนี่ยถ้าเกิดข้าพุทธเจ้าเนี่ยจะไปเป็นทหารเนี่ยนะอยู่นะไปเป็นทหารนะ อ่าแล้วต้องไปอยู่ในค่ายเนี่ยนะสองปีเนี่ย แล้วไม่ได้ใช้ความรู้ความสามารถเพื่อประโยชน์ของประชาชนเลยเนี่ยมันก็ เขาเรียกว่าเปลืองนะฮะคือมันไม่ได้ประโยชน์อะนะก็เลยให้ท่านเนี่ยคิดคิดดูนะว่า ถ้าให้ข้าพุทธเจ้าได้ใบแดงแล้วไปเป็นทหารเนี่ยความรู้ความสามารถที่เล่าเรียนมาไม่เกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองเลย นะผมพูดงี้เลยนะ แทนที่จะให้ไปเป็นข้าราชการประเภทอื่นเนี่ยนะซึ่งเป็นข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับด้านกฎหมายนะด้านกฎหมายไปทำงานด้านกฎหมายเนี่ย ก็ขอให้พระองค์คิดนะทรงตัดสินใจเลือกเอานะปรากฏว่าผมก็ไปจับแล้วได้ใบดำใบแดงเนี่ยมีทั้งหมด แปดใบนะใบดำสิบสองใบผมเป็นยี่สิบคนสุดท้ายของจังหวัด นะผมเป็นคนที่เก้านะหนึ่งถึงแปดได้ใบดำหมดเลยนะผมเป็นคนที่เก้าซึ่งได้ใบดำเป็นคนที่เก้านะเป็นคนที่เก้าฉะนั้นแล้วเนี่ยเหลือใบแดงเนี่ยนะแปดต่อสิบสองนะฉะนั้นก็ก็ก็ถือว่า คนข้างหลังนี่ก็ค่อนข้างเครียดนะฮะเพราะว่าต้องจับเลือกเราอย่างเดียวนะอันนี้ก็เป็นวิธีการนะฮะในการบนนะ แล้วบางคนบอกว่าเอ้ยบนยังไงถึงจะให้คุณนะเดี๋ยวเราผมจะเอามาพูดตอนท้ายนะเอ่ออีกอันนึงนะฮะก็เป็นเอกสารที่ยืนยันว่าผมสอบภาคกขออนุญาตปิดนามสกุลแล้วก็เลขบัตรประชาชนนะฮะอันนี้เป็นวันที่ผมสอบภาคกนะเนี่ยภาคกอันนี้ก็เป็นใบรับรองภาคกนะฮะ อันนี้นะฮะเป็นใบประกาศสอบตั๋วทนายความนะอันนี้ผมสอบใบประกอบวิชาชีพนะฮะก็คือใบประกาศเพื่อจะไปขอใบอนุญาตเป็นทนายความนะอันนี้อันนี้ก็สอบได้นะอันนี้ของเนติบัณฑิตนะผมก็จบเนนะติบัณฑิตไทยนะสมัยนะที่หกสิบสามปีสองห้าหกสาม สิบสามปีนะสิบสามปีแล้วสิบสามปีแล้วฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่าแก่พอสมควรนะเออจบมาสิบสามปีแล้วตอนนั้นสมัยนั้นยังอ้อๆอยู่เลยนะอันนี้ก็เป็นหลักฐานนะฮะที่เอามา พูดให้ฟังว่าเออ ไม่ได้มาเล่นๆนะเออไม่ได้มาเล่นๆนะแต่จะมาแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยทำยังไงถึงจะสอบได้นะ อ่ะเรามาดูถึงวันที่ผมสอบนะฮะสอบได้ ไม่ว่าคุณจะสอบอะไรนะไม่ว่าคุณจะสอบนะฮะภาคกสอบข้าราชการสอบบรรจุสอบท้องถิ่นสอบครูผู้ช่วยสอบปลัดอำเภอสอบอัยการสอบผู้พิพากษามันคือการสอบแข่งขันมันคือการต่อสู้นะ ฉะนั้นเนี่ยวันที่คุณสอบวันที่คุณสอบต้องใช้คำว่าวันที่คุณสอบ วันที่คุณสอบเนี่ย มันจะมีเปอร์เซ็นต์เช่นไรที่จะทำให้สอบได้ ตัวอย่างนะอันนี้คือดวงผมเองนะคือดวงผมเอง คือพื้นฐานเนี่ยสำคัญสำคัญเลยเนี่ยที่จะต้องมีนะคือข้อที่หนึ่งคือต้องมีดวงโชค ถ้าเกิดคุณไม่มีดวงโชคก็คือดาวในพื้นดวงชะตาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรเลยเนี่ย บางทีมันก็อ่านหนังสือจนเหนื่อย บางทีการอ่านหนังสือเนี่ยนะถ้าเกิดเรามีดาวโชคเนี่ยช่วยมันจะทำให้อ่านตรงกับสิ่งที่ข้อสอบมันออก นะฮะหมายความว่า อ่านไปตรงเป๊ะเลยอ่ะนะฮะคือข้อสอบเนี่ยทำได้หมดเลยนะอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญวันนั้นมันก็เลยต้องมีโชคนะฮะเหมือนคนถูกหวยอ่ะนะเหมือนคนถูกหวยฉะนั้นเกณฑ์โชคเนี่ยค่อนข้างสำคัญเรามาดูนะฮะในวันที่ผมสอบบรรจุข้าราชการได้เนี่ย เอ่อผมมีดาวอะไรบ้างนะในพื้นดวงเนี่ยผมมีราหูเนี่ยทับเสาเห็นไหมฮะมันจะเข้าเกณฑ์นี้ มันคือสามเกณฑ์นี้มันเป็นเกณฑ์สำคัญแล้วตอนนั้นเนี่ยดาวพฤหัสคือเลขห้าเนี่ยมันมาเล็งลัคนาในวันที่สอบเนี่ยมีดาวช่วยกี่คู่เออเรามาดูนะฮะก็มีราหู นะฮะทับเสาคู่มิตรนะแล้วก็อาทิตย์ต้องพฤหัสนะอันเนี้ย มันได้สองเกณฑ์นะมันได้สองเกณฑ์คือมันเกณฑ์ใหญ่อะเกณฑ์หนึ่งอ่าอีกข้อหนึ่งซึ่งเป็นในปัจจุบันนี้ใช้ได้ผลดีมากเลยก็คือสมมุติถ้าเกิดมันไม่มีข้อแรกเนี่ยเราจะใช้ยังไง อ่าเราจะใช้ยังไงข้อแรกเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีหรือมีน้อยนะเช่นอาทิตย์ต้องพฤหัสหรือจันทร์ต้องพุธพุธต้องจันทร์ใช้เกณฑ์เล็กๆเนี่ยเราก็ต้องมีเบอร์โทรศัพท์ช่วยเบอร์โทรศัพท์เนี่ยจะต้องมีชุดเลขเก้าสามเก้าสามเก้านะ คือต้องเลขเรียงตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ใช้มาไม่น้อยกว่า สามถึงหก เดือนมีอยู่เบอร์เดียวด้วยห้ามมีเบอร์อื่นเบอร์นงเบอร์เน็ตเปิดให้พงให้พ่อให้แม่ต้องยกเลิกทิ้งให้หมดแล้วเหลือเบอร์ใหม่เบอร์ใหม่ ซึ่งเป็นเบอร์สอบข้าราชการแค่นั้นนะหรือเป็นเลขนี้อันนี้ก็เป็นเลขสอบราชการได้สอบได้หมดทุกสนาม ถ้าเกิดเป็นสนามของภาคกภาคขภาคอะไรพวกนี้เป็นข้าราชการ ท้องถิ่นครูผู้ช่วยเนี่ยจะต้องเปลี่ยนมาแล้วไม่น้อยกว่า สามถึงหก เดือนนะแต่ถ้าเป็นสนามอัยการผู้พิพากษาต้องเปลี่ยนมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งปีต้องใช้เวลาหนึ่งปีในการใช้เบอร์นะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเอ่อเปลี่ยนแล้วยกเว้นนะกรณีในพื้นดวงชะตาเนี่ยมีดาวพวกนี้อยู่เช่นดาวพฤหัสนะต้องอาทิตย์นะดาวพฤหัสต้องอาทิตย์ราหูต้องเสาเสาต้องราหูคู่มิตรเนี่ยไอ้เบอร์พวกนี้ก็อาจจะใช้เพียงแค่สามเดือนหกเดือนก็ให้ผล อีกอันนึงคือวาสนาบางคนเนี่ยหาวาสนาตัวเองไม่เจอต้องรักษาศีลแปดนะฮะ อย่างน้อยเนี่ยศีลห้าต้องครบ การรักษาศีลเนี่ยทำให้ได้เกียรติได้ยศได้อำนาจนะฮะฉะนั้นศีลเนี่ยสำคัญมากบางคนเนี่ยวาสนาไปไม่ถึงคือสอบแล้วก็หวุดหวิด ขาดแต้มสองแต้มเนี่ยผมไล่ให้ไปรักษาศีลแปดนะ หลังจากนั้นก็สอบได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ย ศีลแปดเนี่ยสำคัญนะสุดทางเลยนะสุดทางเลยอ้าวสุดทางแล้วนะทำทุกข้อแล้วนะยังขาดความมั่นใจ นะบางทีเราก็ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมบางคนเนี่ยนะฮะหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจแล้วผมเนี่ยมีสไตล์การขอยังไง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะฮะว่าตอนที่ผมขอใบดำกับสมเด็จพระนเรศวร ผมไปที่พระราชวังจันทร์นะแล้วก็ไปนั่งตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นช่วงบ่ายคือทุกข์มากเลยอะทุกเรื่องใบดำใบแดงเนี่ยผมก็เอาละ นะก็ ซ้อนมอไซค์วินมอไซค์ไปส่งพระราชวังจันทร์นะแล้วก็ไปนั่ง ที่พระราชวังจันทร์นะตอนนั้นมันเป็นช่วงประมาณบ่ายๆคนไม่มีใครมาเลยเพราะมันร้อนนะผมก็ไปนั่งที่ ศาลสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็ ไปพูดกับให้ท่านฟัง นะไปพูดให้ท่านฟังว่าเนี่ย ข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยชื่อนามสกุลนี้เรียนจบที่ไหนนะ เรียนจบที่ไหนแล้วก็ กำลังจะไปเกณฑ์ทหารนะก็บอกท่านจบเนจบตัวจบอะไรสารพัดจบมานะแล้วก็จะไปเกณฑ์ทหารเนี่ยเพราะติดทหารเนี่ยทำให้เป็นข้าราชการไม่ได้ ถ้าเกิดเนี่ยใช้ความรู้ความสามารถที่เรียนจบเล่าเรียนมาเนี่ยหากพระองค์ทรงเห็น ก็บอกพระองค์ไปงั้นเลยนะบอกว่าพระองค์ทรงเห็นเนี่ยว่าจะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองในด้านนะนี้มากกว่าเนี่ยก็ขอให้ได้ใบดำนะอย่าให้ได้ใบแดง ก็ให้พระองค์เนี่ยทรงตึกตองเอา นะฮะแต่ก่อนที่ผมจะ พูดนะหรือบนเนี่ยผมก็ สวดคาถาชุมนุมเทวดาก่อนนะเพราะพระราชวังจันทร์เนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีบูรพมหากษัตริย์เนี่ยสิ้นพระชนที่ตรงนั้นนะเยอะมาก เราก็ต้องกล่าวคำชุมนุมเทวดาก่อน พอชุมนุมเทวดาเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะพูดเป็นภาษาไทยเลยนะก็คือข้าพระพุทธเจ้าชื่อนามสกุลนี้นะเรียนจบที่ไหน แล้วปรากฏว่าได้ใบดำจริงๆตามหลักฐานที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะ ครั้งสุดท้ายที่จะสอบข้าราชการก็ไปหาพระองค์อีกผมก็ไปหาสมเด็จพระนเรศวรอีกเพราะว่าเคยขอใบดำใบแดงเนี่ยกับสมเด็จได้ พระองค์ก็น่าจะจำได้ผมก็ตั้งชุมนุมเทวดาอีกรอบ แล้วก็บอกว่าเนี่ยข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยนะจะไปสอบบรรจุข้าราชการ ขอให้สอบได้และขอให้ได้บรรจุที่นี่นะ แล้วก็แปลกนะฮะ ผมเนี่ยสอบบรรจุข้าราชการได้นะคือตามดวงเลยนะเนี่ยตามดวงเลยเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้บรรจุนะฮะ ที่นี่นะคือที่พิษณุโลกเนี่ย ตามที่ปรารถนาไว้ทุกอย่างเลยแล้วก็เป็นรุ่นเดียวรุ่นแรกและรุ่นสุดท้ายไม่มีอีกที่จะได้บรรจุแบบนี้คือเลือกลงได้เลยจิ้มลงเลยว่าจะลงที่ไหน ก็ได้ลงตามนั้นเลย นะได้ลงตามนั้นเลยแปลกประหลาดมากนะฮะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจนเอ่อ คือ ข้าราชการของผมเนี่ยมันจะมีนับรุ่นนะ ผมเนี่ยถูกเขาก็เลยเรียกรุ่นนี้ว่าเป็นรุ่นเทพประทาน เพราะว่าอยู่ดีๆเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขา เขาได้ขอย้ายขออะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้นะปรากฏว่ารุ่นผมเนี่ยสามารถเลือกลงได้เลยว่าอยากจะไปอยู่จังหวัดไหนก็เลือกได้เลย เป็นแปลกมากแปลกมากเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากผมก็เลยเชื่อเลยสมเด็จพระนเรศวรนี่ทรงพระบารมีมากนะทรงพระบารมี มากในเรื่องการสอบบรรจุข้าราชการ แต่ก็แปลกนะฮะ คือ คือขอในเรื่องในเรื่องการเป็นข้าราชการอะไรพวกนี้พระองค์ประทานให้ ก็คือช่วยเหลือนะช่วยเหลือคือ อาจจะ ต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะ โดยหลักของพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาที่ไม่ได้อ้อนวอนขอ แต่ในพระไตรปิฎกเนี่ยก็ปรากฏหลักฐานเยอะแยะมากมายว่ามีเทวดาคอยช่วยเหลือ แต่ไอ้กรณีที่จะช่วยเหลือกันเนี่ยเทวดาเนี่ยส่วนใหญ่จะเคยเป็นมิตรสหายนะเคยมีหนี้บุญคุณกันมาก่อนเคยเป็นญาติพี่น้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยายกันมาก่อน มีบุพกรรมนำชาติกันมาก่อนทั้งนั้นไม่ได้แบบว่าอยู่ดีๆไม่รู้จักแล้วก็ไปไปขอเนี่ยจะไม่ได้ หลักคิดง่ายๆฮะเวลาคุณจะไปขอยืมตังใครเนี่ยถ้าถามว่า คุณไม่รู้จักเขาอะ คุณเดินถึงถึงไปขอตังเขาจะให้ยืมไหมไม่นะโดยหลักเราไม่ขนาดญาติยังไม่ให้เลย ฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อการไปขอยืมเงินเนี่ยหนึ่งจะต้องรู้จักและคุ้นเคยกันมากที่สุดนะ หรืออาจจะมีหนี้บุญคุณแก่กันอยู่ก็เลยให้ยืมให้ยืมนะเสร็จแล้วเนี่ยเทวดาก็เหมือนกันฮะบางทีเราไปขอสุ่มสี่สุ่มห้าบางคนไปขอที่นั่นได้คนนี้ได้คนนั้นไม่ได้นะเป็นเรื่องไม่ประหลาดเลยเพราะเทวดาเขาก็เลือกช่วย เขาก็จะช่วยเฉพาะคนที่รู้จักนะเป็นญาติกันนะมีหนี้บุญคุณกันนะผมก็ไม่มั่นใจว่าผมเนี่ยกับสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยหรือบูรพมหากษัตริย์เนี่ย ที่ประทับอยู่ที่พระราชวังจันทร์เนี่ยเคยรู้จักเคยช่วยเหลือกันเคยเป็นข้าราชบริพารเคยทำทำงานอยู่ที่นี่หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ แต่พอไปขอในเรื่องนี้จะได้อ่าจะได้ ผมก็เลยไปขอนะข้าราชการในที่นี้ประจำแต่บางคนเราจะเอาไง อ่าจะเอาไงคือก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าขอดูหลักฐานหน่อยว่า ในพระพุทธศาสนาเนี่ยนะฮะในพระไตรปิฎกอันนี้ในพระไตรปิฎกเลยนะ คือมันมีสามเณรองค์หนึ่งชื่อสานุสามเณรสานุสามเณรเนี่ยมีมารดาในอดีตชาตินะ อ่าในอดีตชาติเนี่ยคือแยกกันไปเกิด มาเกิดใหม่เนี่ยเป็นลูกคนนี่แหละแต่แม่ในอดีตชาติเนี่ยเป็นยักษ์ นางยักษินีเนี่ยนะฮะรู้ว่าสานุสามเณรมาเกิดเป็นมนุษย์นะแล้วบวชในพุทธศาสนา ก็คอยมาอุปถาก คอยมาช่วยเหลือเวลาจะไปบิณฑบาตก็ไปเรียกให้คนช่วยให้คนมาใส่บาตรอะไรเงี้ยอันนี้เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งเลยนะฮะที่สำคัญมากที่แสดงให้เห็นว่า บางทีเทวดาที่มาช่วยเหลือเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกันมาก่อน นะอันนี้เรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งเป็นยางอ่านางยักษ์ นะฮะ กาลีนางยักษ์กาลีเนี่ยหรือนางยักษินีตนนี้เนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าผูกเวรซึ่งกันและกันแต่เราจะไม่ดูเรื่องผูกเวรนะฮะเพราะว่า เขาผูกเวรกันมาแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต่อมาเนี่ยพอระงับเวรก็คือเวรระงับด้วยการไม่จองเวรแล้วก็เลยเป็นมิตรกันพอเป็นมิตรกันในยักษ์นางยักษินีเนี่ย นะฮะคือ นางยักษ์ตนนี้เนี่ยเป็นคนที่รอบรู้ว่าปีไหนฝนนะฝนมากฝนน้อยฝน ไม่ตกอะไรอย่างเงี้ย พอรู้อย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกนะฮะคอยบอกว่าปีนี้นะให้ทำนาในที่ในที่ดอนนะเพราะน้ำเยอะ นะปีนี้ให้ทำนาในที่ลุ่มเพราะน้ำอ่า น้ำน้อยอย่างเงี้ยแกก็จะบอกอย่างเงี้ยตลอดนะอันนี้เขาเรียกว่าช่วยเหลือกัน เป็นเทวดาที่ช่วยเหลือกันอันนี้เป็นสองตัวอย่างที่ผมหาในพระไตรปิฎกแบบเร็วๆนะเอามาให้ดู แต่ปัญหาสำคัญที่สุดก็คือเราจะทำยังไง สำหรับตัวเรานะ วิธีการเนี่ยถ้าเกิด เราไม่รู้ดวงชะตาว่าต้องไปขอกับใครนะ พยายามนึกว่าเราเกิดที่ไหน อย่างกับผมเนี่ยเกิดที่พิษณุโลก มันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับพื้นเพอยู่ที่นี่เพราะปกติแล้วเนี่ยคนเกิดที่ไหนตายที่นั่นนะก็ย่อมผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นั่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะขอนะเป็นข้าราชการได้เนี่ยจะต้องเป็นระดับ นะเจ้าเมืองเดิมนะเป็นกษัตริย์บุรพมหากษัตริย์นะ ถ้าเป็นข้าราชการ ซี สาม เนี่ยก็อาจจะเป็นนะขุนนางหรือเทวดาที่ตำแหน่งเป็นขุน นะเช่นขุนพ่อขุนเนนอย่างนี้เป็นต้นนะหรือคุณต้องไปหาระดับข้าราชการเช่นสมเด็จพระเจ้าตากสินอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาขอนะขอว่าจะสอบราชการสอบอัยการสอบผู้พิพากษาได้คุณต้องดูยศ ของเทวดาที่จะไปขอด้วยนะคือศักดิ์ศักดิ์ที่จะไปขอด้วย อันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภูมิลำเนาตัวเอง ที่เกี่ยวข้อง คนเราเนี่ยถ้าเกิด เช่นบางคนนะไปเรียนในมหาลัยเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยทั้งนั้นแหละฮะ เช่นบางคนเนี่ยอยู่ใต้เนี่ยนะมามาเรียนมหาลัยทางเหนือเนี่ยแปลว่าอดีตชาติคุณเนี่ยต้องเกี่ยวข้องอะไรกัน ถึงมาที่นี่นะอาจจะเดิมเนี่ยเป็นคนภาคใต้นะขึ้นมารับใช้นะเป็นขุนนางนะฝ่ายเหนืออย่างเงี้ยหรือนะมาเกี่ยวข้องกับกรุงเทพก็แปลว่าในอดีตชาติเนี่ยนะเคยเกิดอยู่ในภูมิประเทศนั้นนะตายปั๊บก็เลยไปเกิดในภูมิประเทศเดิมนะแล้วก็กลับมาทำงานในกรุงเทพมหานครก็ให้นึกถึงอยุธยาเป็นหลักเลย อันเนี้ยคุณก็ต้องไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในอยุธยาอย่างนี้เป็นต้นหรือเกี่ยวข้องเช่นพระบรมไตรโลกนาถสมเด็จพระนเรศวรพระเจ้าตากสินอย่างนี้เป็นต้น เวลาไปขอเนี่ยคุณก็จะต้องพูดนะเป็นเสียงที่เข้าใจง่าย อย่างกับผมเนี่ยผมก็จะตั้งชุมนุมเทวดานะสักเคกาเมจรูเปเนี่ยก็คือชุมนุมเทวดาให้มาเลย หลังจากนั้นก็จะพูดเลยนะข้าพระพุทธเจ้าเนี่ยชื่อนามสกุลอะไร เรียนจบที่ไหนนะ จะไปสอบอะไรนะถ้าสอบได้เนี่ยตั้งใจจะเอาความรู้ความสามารถเนี่ย นะไปช่วยเหลือประเทศชาติบ้านเมือง ไปเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมืองสืบไป ผมไม่ได้บนอะไรเลยฮะผมพูดแค่นี้ คือพูดให้เทวดาเข้าใจ อ่าเวลาเข้าใจเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือนะ บางทีเนี่ยผมไปขอเนี่ย ผมก็จะลงท้ายด้วยว่าขอให้โปรดเมตตารักเหมือนบุตรในอุทร ก็คือให้รักเราน่ะเหมือนบุตรในอุทร เวลาจะช่วยเหลือก็ให้ช่วยเหลือในฐานะเป็นบุตรในอุทรเป็นลูกหลานนะฮะอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่ง ผมไม่เคยบนหัวหมูไม่เคยบนลิเกไม่เคยบนไก่ไม่เคยบนอะไรเลย นะฮะ คือเคยบนอยู่ครั้งเดียวก็คือวิ่งไอ้วิ่งรอบศาลสมเด็จพระนเรศวรร้อยรอบอันนั้นน่ะแต่จริงๆท่านก็ทดสอบผมนะว่าถ้าว่าเราอึดขนาดไหนนะก็คือวิ่งหนึ่งวันให้ได้ร้อยรอบเนี่ยทั้งวิ่งทั้งเดินนะอันนั้นก็เป็นครั้งเดียวหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยบนในลักษณะที่ให้สิ่งของอีกเลยเป็นการไปพูดคุยในลักษณะที่ ที่ไปเผยความในใจให้ท่านรู้แต่ไม่ได้ว่าไปอุบอิบ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะเทวดาชั้นล่างเนี่ย ท่านไม่รู้หรอกว่าคุณคิดอะไรไม่ใช่พระพรหมนะ อ่าพระพรหมหรือพรหมเนี่ยเทวดาชั้นรูปประพรหมเนี่ยจะรู้ว่ามนุษย์เนี่ยคิดอะไร แต่พวกเทวดาชั้นล่างลงมาเนี่ยจะต้องพูดเป็นภาษาอย่างนี้แหละเป็นภาษาไทยเป็นภาษาอะไรก็ได้นะที่เขาฟังแล้วเขารู้เรื่อง เป็นภาษาไทยนะถ้าพูดภาษาไทยแล้วเป็นภาษาไทยสำเนียงสุพรรณอย่างเงี้ย นะอันนี้ก็ยิ่งจะดีเพราะว่าข้าราชการหรือ กษัตริย์ในสมัยก่อนเนี่ยทรงตัดเป็นสำเนียงเหน่อเป็นสำเนียงเหน่อฉะนั้นเนี่ยสำเนียงเหน่อเนี่ยจะคุ้นหูคุ้นชิน นะคุ้นหูคุ้นชินฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ก็ลองไปทำดูนะไปพูดด้วยหลักการและเหตุผลไม่ใช่ว่าไปขออะไร ไปขอความช่วยเหลืออะไรที่มันเกินนะมันเกินเช่นขอรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ย คือถ้าคนมันมีดวงถูกวันที่หนึ่งมันถูกในดวงของมันอยู่แล้วนะแต่ถ้าข้าราชการเนี่ยบางทีเวลาเราไปขอเนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง เช่นเวลาอ่านหนังสือเนี่ยคุณก็จะอ่านตรงสิ่งที่มันจะออกข้อสอบเนี่ยผมประจำ นะผมสอบเนติบัณฑิตเนี่ย นางไม้เนี่ยมายืนอยู่ข้างเตียงเลยนะแล้วบอกข้อสอบเลย ว่าจะออกอะไรผมยังลุกขึ้นมาแล้วมาบอกเพื่อนนะที่ไปด้วยกันไปนอนนะไปนอนเพื่อไปสอบเนเนี่ย นะบอกเลขฎีกาด้วยนะ ข้อนี้นะประมาทไม่อาจเป็นตัวการร่วมได้ฎีกาท่านสบโชคสุขาลมเนี่ย บอกได้ขนาดนี้เลยนะ คือคือผีเนี่ยมา มายืนข้างเตียงแล้วมาบอก บอกฎีกานะบอกเลขฎีกาบอกเลขประมวล ขนาดสอบปากเปล่าเนเนี่ย นางไม้เนี่ยมายืนบอกข้างเตียงว่าออกครอบครองปรปักษ์ เช้ามาผมนั่งท่องครอบครองปรปักษ์เป็นวรรคเป็นเวรออกจริงๆนะไปสอบตัวทนาย นางไม้ก็มาบอกอีก จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ ผมก็ ดูจำเลยขาดนัดยื่นไปถึงสอบสัมภาษณ์ออกจำเลยขาดนัดยื่นคำให้การต้องทำยังไง อ่า แล้วจะขออะไรได้บ้างถ้าคุณเป็นทนายความ ออกตรงๆเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยการขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วยเหลือเนี่ย ถ้าเรายิ่งมีเซนส์นะเขาจะยิ่งมาบอกอย่างนี้แต่ถ้าเกิดไม่มีเซนส์เนี่ยเขาอาจจะดลจิตดลใจให้คุณอ่านหนังสือตรง นะเออหรือไปเจอหนังสือหรือดลใจให้เพื่อนเนี่ย ที่อยู่ใกล้ชิดเราเนี่ยมาบอก เฮ้ย นี่อ่านหนังสือเล่มนี้นะอ่านตรงนั้นนะอ่านบทนั้นบทนี้นะ อย่างเงี้ยคือสิ่งที่เขาจะช่วยแต่เขาไม่ได้ช่วยในลักษณะที่แบบโอ้ให้สอบได้ยกเว้นเป็นบูรพมหากษัตริย์พระองค์ใหญ่นะเช่นสมเด็จพระนเรศวรพระเจ้าตากเนี่ยในหลวงรัชกาลที่ห้าอย่างเงี้ยถ้าขอในลักษณะเนี้ย มีมีแนวโน้มสูงเพราะว่าท่านเป็นกษัตริย์ ท่านเป็นกษัตริย์แต่ถ้าเป็นเทวดาชั้นล่าง เช่นนางไม้นะนางไม้ผีป่าผีเขาเจ้าพ่ออะไรพวกนี้เขาจะมาในลักษณะเข้าฝันมาบอกเป็นในว่าข้อสอบจะออกอะไรข้อสอบจะออกตรงไหนให้อ่านหนังสืออันไหนอันนี้เป็นเทคนิคนะสำหรับการสอบสายมูนะเออการสอบสายมูมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งในดวงต้องมีสองหาเบอร์โทรศัพท์นะชุดเลขนี้มาใช้นะถ้าเกิด อยากจะเสริมวาสนาให้รักษาศีลแปดนะรักษาศีลแปดสักแปดวันนะแปดวันนะแล้วก็บนบานศาลกล่าวก็ให้บนในจังหวัดที่ตัวเอง เกิดบ้านเกิดเมืองนอนให้ดูฐานะศักดิ์กษัตริย์ด้วยเวลานะฮะจะขอก็ให้ชุมนุมเทวดาก่อนนะถ้าไม่เชิญเนี่ยเขาไม่รู้นะเออเขาไม่รู้พอไปถึงแล้วเนี่ยก็พูดชื่อนามสกุลเป็นภาษาไทยไม่ต้องไปสวดคาถาบาลีอะไรทั้งนั้นน่ะ ไอ้นั่นน่ะไม่สำคัญนะผมไปเนี่ยผมชุมนุมเทวดาเสร็จผมพูดเลยข้าพุทธเจ้าชื่อนามสกุลนี้เรียนจบที่นั่นที่นี่มาปัจจุบันอายุเท่านี้เกิดจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะต้องใช้ต้องการใช้ความรู้ความสามารถให้เกิดเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติบ้านเมือง ต้องการที่จะสอบบรรจุให้ได้ก็ขอให้ได้บรรจุในปีนี้หากบรรจุข้าราชการได้แล้วจะทำงานรับใช้ประเทศชาติด้วยความซื่อสัตย์สุจริตไม่คอร์รัปชัน เชื่อเถอะนะถ้าคุณขออย่างนี้เนี่ยโอ้ท่านจะดีใจมากเลยเพราะท่านอยากได้คนแบบนี้นะฉะนั้นแล้วเนี่ย ให้ไปขอให้มันตรงประเด็นนะไม่ใช่ไปอุ๊บอิบอุ๊บอิบไปนั่งคิดว่าเทวดาจะรู้ไม่ใช่ นะฮะ เวลามันมามันก็มานั่งเงียบๆแล้วมันก็ไปนะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยนะสรุปไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องเข้าไป พอไปสอบพอสอบไม่ได้ก็บอกว่าเออ มุมานะพยายามก็ตอนไปขอพูดไม่รู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่องแล้วจะช่วยยังไงจะช่วยตรงไหนยังไม่รู้เลยเพราะอะไรมันมานั่งเงียบๆแล้วมันก็ไปคือมานั่งคิดในใจคิดว่าเทวดารู้ แล้วก็ไป ถามว่าเทวดาจะรู้ไหมไม่รู้เขาก็มาพูดบอก มันมานั่งเงียบๆแล้วมันก็ไป จะพูดอะไรก็ไม่พูด นะคิดว่าเราจะรู้ไม่รู้นะฉะนั้นไปขอให้มันตรงนะแล้วก็ไปหาเทวดาที่ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรานะ ในจังหวัด นะในภูมิประเทศนะคุณอาจจะสัมพันธ์ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์นั้น นะโดยที่คุณไม่รู้ตัว แต่ถ้าเกิดไม่มีความสัมพันธ์กันนะคุณไปขอเขาก็ไม่ให้ เขาก็จะถามว่าคุณเป็นใคร ญาติก็ไม่ใช่มิตรก็ไม่ใช่ปวารณากันไว้ก็ไม่ใช่ ไม่เคยมีหนี้บุญคุณแก่กันมาก่อนจะช่วยเหลือได้ยังไงอันนี้ เป็นวิธีการนะผมก็เอามาแนะนำสำหรับเทศกาลการสอบที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะไม่ว่าจะสอบสารพัดสอบเลยที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ขอให้โชคดีกับการสอบขอให้สอบได้ลองเอาเทคนิคสายมูพวกนี้ไปใช้ดูนะ อันนี้ประสบการณ์โดยตรงเลยนะแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยสอบเป็นอัยการเป็นผู้พิพากษาเป็นข้าราชการได้เยอะแยะเลยนะก็ลองไปใช้ดูนะฮะฝากไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดี